เมื่อความอยากกินแกงเปรอะหน่อไม้เกิดขึ้น ก็ต้องลำบากกันแล้วงานนี้สำหรับสาวสุรินทร์นะคะ เพราะว่าไม่ใช่เมนูที่จะทำบ่อย ก็เลยจะต้องไปหาใบย่านาง เพราะว่าไม่มีนะคะ อันนี้ไปเก็บที่สวนของบ้านน้องแดนหลานชายนะ ก็หากว่าจะเจอนะ มันมีไม้เลื้อยอะไรไม่รู้ปกคลุมใบย่านางหมดก็เด็ดได้เท่าที่เด็ดได้นะคะ และเราก็กลัวงูด้วย <laughs> เพราะว่า <laughs> สวนรกมากเลยค่ะ ก็ <laughs> เลยถ่ายมือข้างเดียวแล้วก็เก็บใบย่านางไปด้วยนะคะ ดีนะคะ มองออกว่าไหนคือใบย่านาง เพราะว่าเถาวัลย์ที่ปกคลุมนี่มันคล้ายคล้ายกันนะคะ เนี่ยสำหรับใบย่านางก็จะเอาไปคั้นน้ำเนาะ เพราะว่าไม่ได้แวะที่ตลาดสด ถ้าที่ตลาดสดเนี่ยเขาก็จะขายในราคาขวดละสิบบาทเท่านั้นนะคะ วันนั้นไปซื้อมาแล้วก็ทำทานเลยอร่อย วันนี้ก็เลยติดใจจะมาทำทานอีก เพราะว่าวัตถุดิบของเราเหลือพวกผักต่างๆ แล้วก็ได้ไปซื้อชะอมเพิ่มที่ตลาดเกษตรอินทรีย์ที่สวนใหม่เมื่อวันพุธที่แล้วนะคะ ก็เลยอ่ะจะทำมาดูเมนูโอ้ไม่ใช่ค่ะ <laughs> วัตถุดิบที่เราเตรียมนะคะ นี่ก็คือตำพริกหอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้แล้วก็นี่ค่ะน้ำใบยะนางที่เราคั้นเองค่ะ แอดคั้นเองนะคะ ก็จะได้ขนาดนี้แหละค่ะ แล้วก็มีผักมีข้าวโพดอ่อน เห็ดมีเหลือนิดนึง แล้วก็ชะอมนะคะ ซื้อมาจากตลาดเกษตรอินทรีย์แหละมาละห้าบาท แล้วก็ฟักทอง แล้วก็หน่อไม้ที่ขาดไม่ได้ แล้วก็มะเขือ แล้วก็หมูสามชั้นนิดนึง แอดก็ไปต้มน้ำให้น้ำใบยะนางมันเดือดนะคะ แล้วก็ใส่พวกหอมกระเทียมที่เราตำไว้แล้วเนี่ยใส่ลงไป จากนั้นก็จะตามด้วยคนอร์ซุปไก่หนึ่งก้อน แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ให้
ให้มันเดือดนะให้ให้สุกก่อนแล้วก็เราค่อยใส่
พวกเครื่องปรุง มันสุกก่อนเนาะ เดี๋ยวจะใส่ผักตามมาค่ะ นี่ค่ะคนอร์ วันนี้มีผู้ช่วยทำอาหารให้นะคะ แอดก็เลยได้ถ่ายวิดีโอให้เห็นขั้นตอนกันอย่างชัดๆเลยนะคะ
ให้ พวกกระเทียมพวกอะไรสุกก่อน มันไม่ต้องเปิดแรงมากกระเด็น
เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ
ไม่ไม่ต้อง
ก็จะใส่ผักลงไป ก็จะมีพวกหมูไปด้วยนะคะ เผอิญล้างไว้ด้วยกันก็เลยใส่พร้อมกันไปเลย มีมะเขือเปราะ แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้นี่อร่อยมาก ซื้อมาสิบบาทที่ตลาดสดสุรินทร์ ถือว่าคุ้มนะคะ ไม่ ไม่มี เอ่อ ปกติแล้วเรากินไปเราจะรู้สึกมัน มันมีกลิ่นหรือมันมีความเป็นหน่อไม้อะ แต่เนี่ยกินไปแล้วมันอร่อยค่ะ ติดใจเลยนะคะเนี่ย อ่า ใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ผักพวกนี้สุกนิดนึง ต่อไปก็จะใส่ผักที่เหลือนะคะ ก็คือตามด้วยฟักทองกับเห็ดนั่นเอง นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็จะมีใส่ เอ่อ ที่เป็นชูรสด้วยนิดหนึ่งนะคะ ให้มันกลมกล่อมเนาะ เดี๋ยวจะว่าแอดทำอาหารอีสานหรือทำอาหารที่แปลกประหลาดไปเนี่ย <laughs> มันไม่อร่อย คือปกติเป็นคนไม่ถนัดนะคะ ที่จะทำอาหารอีสานนะคะ คือจะถนัดพวกทำอาหารต่างชาติค่ะ <laughs> เพราะว่าก็คือไม่ค่ะ ก็คือ เอ่อ บริบทเรามันบังคับนะ ว่าเราจะต้องทำอาหารให้กับคนไหนทานนะคะ จะมาทำอาหารอีสานนี่ก็ทานได้เฉพาะแอดเท่านั้น สำหรับแม่นี่ก็จะเป็นพวกปลาย่าง เป็นพวกย่างๆและประเภทประเภทปลานะคะ ต่อไปก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะ โอ้โห แซ่บแน่นอนนะคะ อืม แซ่บแน่นอนนะคะ นี่เทลงไปเลยพี่ไม้ค่ะ แซ่บนะคะ จากนั้นก็จะทิ้งไว้ให้มันสุกให้ผักสุกนะคะ นี่ ไงคะ หน้าตาน่าทานไหม อืม หอมเลยค่ะ เอาทัพพีมาคนนิดหนึ่งนะคะ ลองดูว่าที่เราทำเนี่ยมันน่าทานไหม อู้ ดูหน้าตาสิคะ ดูหน้าตาสิคะ อู้ ทำอาหารก็เป็นด้วยนะเนี่ย ก็ขอบคุณคุณ เอส จี เอส นะคะ ที่แนะนำว่าอยากให้ทำอาหารขายนะคะ แอดก็กำลังฝึกมืออยู่ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ใส่ผักชะอมลงไปค่ะ ชะอมนะคะ นี่ ห้า บาทค่ะ เด็ดมาได้แค่นี้แหละค่ะ แต่ก็ ก็ขายถูกนะคะ ห้า บาทเนี่ย ถ้าที่ตลาดสดซื้อวันนั้น สิบ บาทนะคะ ผักชะอมก็จะไปทำให้ เอ่อ แกงของเราเนี่ยมีรสชาติที่มันกลมกล่อมขึ้นนะคะ นี่ เดี๋ยวก็จะมาทานข้าวเที่ยงนะคะ นี่เป็นข้าวเที่ยงนะ ก็จะไปเจียวไข่แล้วก็กินกับข้าวสวย อู้ มันอร่อยมากนะคะ ดีดีดีนี่นี่นี่ ถ้าใครชอบวิดีโอที่แอดรีวิววิธีทำแกงเปรอะของสาวสุรินทร์นะคะ <laughs> อยากทำเมนูอีสานก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ